สวัสดีครับผม สวัสดีกันตอนแลงๆคือเก่าครับ หลังเลิกงานครับ พ้อกับพรานตุ้ยอีกแล้ว จากช่องชีวิตง่ายๆสไตล์เขยเมืองร้อยเอ็ดนะครับผม มาเห็นฮังมิ้มไว้ครับ อยู่เทิงต้นไม้มื้อนี้พ้ออยู่เทิงต้นไม้เลยนะครับผม ว่าสิมาตัดเบิ่งครับ มันสิพอมีหัวน้ำบ่ อยู่ใกล้ทางนำเด้อครับนี่ อาจสิมีเสียงรถรบกวนแหน่นะครับผม มาพ้อไว้สองสามฮังครับ แต่ว่าสิตัดทันบ่ มันค่ำคือเก่าครับนี่ ใส่ไม้ยาวคือเก่าครับ กับกาบข้าวนะครับผม ตามสูตรของผมละ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนเนาะ เดี๋ยวผมสิไปตัดเคลียร์พื้นที่ออก ให้มันโล่งๆกันครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับผม เคลียร์ออกแล้ว หัวน้ำเต็มครับนี่ สวยงามครับ สวยงามเหมือนเดิม เดี๋ยวผมขอตัดก่อนเด้อครับ เดี๋ยวจั่งใดก็ไปลงเบิ่งอยู่ข้างล่างครับผม ไปเลย ตัดกันเลยครับ ขออนุญาตตัดก่อน เพราะบ่มีมือถือกล้องครับผม ต้องใส่คีมตัดมือสองข้างนะครับผม เดี๋ยวไปลงเบิ่งข้างล่างครับ ร้อยครับ เดี๋ยวใส่ตะกร้าเนาะครับผม เดี๋ยวไปเอาไอ้อีกครั้งหนึ่ง ใส่ตะกร้าไปเลยครับ ใส่ได้บ่นี่ สูงใหญ่ เออ ได้อยู่ครับ นี่เรียบร้อยหนึ่งรัง หัวน้ำเต็มๆเลยครับ ปิดตา รังสวย เดี๋ยวไปเอาอีกครั้งหนึ่งครับผม ไปเลย นี่ครับผม สรุปผลงานตอนแลงครับ หัวน้ำหวานเบิ่งติล่ะครับ เต็ม หัวน้ำเต็มเลยครับ สวยงาม ปิดงานยามแลงครับ ได้สามฮังครับ อีกสองฮังนั่น มันอยู่ในตะกร้า บ่ได้เอามาถ่ายเบิ่งครับผม จั่งใดก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับผมแหน่เด้อครับ กับบ่าวตุ้ยครับ จากช่องชีวิตง่ายๆสไตล์เขยเมืองร้อยเอ็ดนะครับผม ขอบคุณครับ